สวัสดีครับ วันนี้หยิบหนังสือที่ได้รับจากโทนี่ โรบินมาฝากกันนะครับ ซึ่งเล่มที่โอป้าถืออยู่เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะครับทั้งเล่ม แต่ว่าแปลไทยให้แล้วแล้วก็สรุปสั้นๆให้แล้วนะครับสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะได้เป็นเจ้าของแล้วก็เวอร์ชันภาษาไทย แปลไทยนะครับ ก็เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์ในช่วงท้ายไว้นะครับ ตอนนี้ก็ฟังสรุปไปคร่าวๆก่อนละกันนะครับ การเงินอย่างโทนี่ รอบบิน หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เปลี่ยน mindset การเงิน และการลงทุนจากโค้ชระดับโลกก็คือโทนี่ รอบบินนะครับ อ่านแล้วเนี่ยจะเริ่มลงทุนได้ทันที หลังจากที่คุณอ่านจบทั้งเล่มนี้นะครับอย่างละเอียด และเป็นคำแนะนำจากผู้รู้ทางด้านการเงินอันดับต้นๆคนหนึ่งของโลก แน่นอนครับว่าประสบการณ์ของโทนี่ รอบบินเนี่ยก็สามารถสร้างเงินได้มหาศาลเลยทีเดียว รวมไปถึงเนี่ยเขายังมี partner เป็นนักลงทุนมากมาย เจ้าของธุรกิจมากมาย ซี อี โอ ทั่วโลกครับ จะเป็นอย่างไรถ้ารู้ว่าภายในจิตใจของคุณ และส่วนที่ลึกที่สุดของจิตวิญญาณตระหนักว่าความมั่งคั่งร่ำรวยมันมีอยู่เสมอ และจะเป็นอย่างไร ถ้ารู้ได้อย่างมั่นใจและชัดเจนว่า ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจ ตลาดหุ้น หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ แต่คุณจะยังคงมีความมั่นคงทางการเงินไปตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ และจะเป็นอย่างไร ถ้าคุณได้รู้ว่าคุณจะได้เป็นเจ้าของในสินทรัพย์มากมาย ซึ่งนอกจากจะทำให้คุณสามารถดูแลความต้องการในด้านต่างๆ ของครอบครัวคุณได้ ยังสามารถดูแลคนอื่นให้มีความสุขได้ด้วย เราทุกคนฝันถึงการได้มาซึ่งความสงบภายในจิตใจ ความสะดวกสบาย อิสรภาพ เสรีภาพ สรุปสั้นๆ พวกเราเนี่ยฝันถึงการมีชีวิตที่ไม่สั่นคลอน UNSHAKEABLE แปลว่าไม่สั่นคลอน แต่อะไรล่ะที่หมายถึงการไม่สั่นคลอนอย่างแท้จริง มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเท่านั้น แต่มันเป็นสภาวะของจิตใจมากกว่า เมื่อคุณรู้สึกไม่สั่นคลอนจริงๆ คุณจะมีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม แม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางพายุกระหน่ำก็ตาม หรือจะเรียกว่าอุปสรรคและปัญหา ไม่ใช่ว่าไม่มีสิ่งใดทำให้คุณรู้สึกแย่ได้ พวกเราทุกคนต่างเคยตกหลุมพรางกันทั้งนั้น แต่คุณไม่ได้ติดอยู่ในนั้นตลอดไป ไม่มีสิ่งใดทำให้คุณวุ่นวายได้ตลอดชีวิต ถ้าหากคุณไม่ได้ตัดสินใจ อนุญาต และปล่อยให้ความกลัวเข้ามาครอบงำคุณ ถ้าคุณถูกชกจนเสียศูนย์ คุณจะตั้งตัวใหม่ได้อย่างรวดเร็ว และฟื้นคืนความสงบภายในกลับมา ในขณะที่คนอื่นกำลังหวาดกลัว คุณจะเริ่มมีสติมากขึ้น เพื่อมองหาผลประโยชน์จากความวุ่นวายรอบๆตัวคุณ สภาวะจิตใจแบบนี้จะทำให้คุณกลายมาเป็นผู้นำ ไม่ใช่ผู้ตาม เป็นผู้เล่นหมากรุก ไม่ใช่ตัวหมาก เป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ลงมือทำ ไม่ได้เป็นแค่ผู้ที่ดีแต่พูดไปเรื่อย ประเทศโลกที่หนึ่งอย่างสวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน เยอรมนี เดนมาร์ก และญี่ปุ่น กำลังเจอกับดอกเบี้ยติดลบ รู้ไหมว่ามันบ้าบอแค่ไหน จุดประสงค์หลักของระบบธนาคารก็คือ คุณได้กำไร โดยเอาเงินไปให้ธนาคารยืม เพื่อที่ธนาคารจะได้เอาไปออกให้คนอื่นยืมต่อ แต่ตอนนี้ผู้คนทั่วโลกจะต้องจ่ายเงินให้กับธนาคาร รับฝากเงินที่พวกเขาหามาได้ อย่างยากลำบาก Wall Street ต้องการหาคำตอบว่า ครั้งสุดท้ายที่เรามีผลตอบแทนติดลบ เกิดขึ้นในโลกคือเมื่อไหร่ สำนักพิมพ์ก็เลยโทรหานักประวัติศาสตร์เศรษฐกิจ รู้ไหมครับว่าพวกเขาตอบว่าอย่างไร นี่เป็นครั้งแรกในรอบ ห้าพัน ปีของประวัติศาสตร์ธนาคารเลยที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ นั่นคือสิ่งที่บอกว่าเรามาไกลขนาดไหนในการใช้ชีวิตบนโลกปกติใบนี้ ผู้ยืมเงินได้รับค่าจ้างจากการยืมเงิน และผู้เก็บออมถูกลงโทษที่ออมเงิน ในสภาพแวดล้อมที่กลับตาลปัตรนี้ การลงทุนที่ปลอดภัย เช่น พันธบัตร คุณภาพสูงเนี่ยก็ให้ผลตอบแทนที่แย่มาก และแน่นอนว่าฝ่ายการเงินของโตโยต้าได้ออกพันธบัตรอายุ สาม ปี ให้ดอกเบี้ยเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในอัตรานี้คุณจะต้องใช้เวลากว่า หกหมื่นเก้าพันสามร้อย ปี เพื่อให้เงินทุนเนี่ยโตเท่าตัว ถ้าคุณยังรู้สึกปวดหัวที่จะทำความเข้าใจว่ามันหมายถึงอะไรสำหรับอนาคตของเศรษฐกิจโลก โฮเวิร์ด มาร์ค นักลงทุนในตำนานผู้ดูแลสินทรัพย์เกือบ หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ บอกกับโทนี่ โรบินว่า ถ้าคุณไม่สับสนคุณก็ไม่เข้าใจจริงๆหรอกว่าตอนนี้กำลังเกิดอะไรขึ้น คุณก็รู้ว่าเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาอันสุดแสนประหลาด เมื่อสุดยอดนักการเงินระดับโลกยังยอมรับว่ามันสับสน แน่นอนว่าความจริงเหล่านี้มันชัดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณได้ฟังความเห็นของเจ็ดเศรษฐีพันล้านที่สร้างฐานะด้วยตัวเองไปแล้ว ตอนนี้ได้เวลาฟังเรื่องราวจากบุรุษผู้ทรงอิทธิพลทางเศรษฐกิจถึงสองทศวรรษ ซึ่งถือว่ายาวนานกว่าใครๆ นั่นก็คืออลัน กรีนสแปน อดีตประธานธนาคารกลางแห่งสหรัฐอเมริกา ท่านเกษียณไปแล้วเมื่อปี สองพันหก ไม่มีวงในคนไหนที่มีประสบการณ์มากมายเท่านี้อีกแล้ว แล้วให้เราถามเพื่อคลายความสับสน เพื่อสาดแสงนำทางสู่อนาคตทางเศรษฐกิจ แน่นอนว่าอลันเนี่ยอยู่บนโลกนี้มา เก้าสิบ ปี พบเจอความเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดถึงในโลกเศรษฐกิจมาก็มาก และแน่นอนว่าเขาบอกว่าเราจะมองหาความมั่นคงในช่วงเวลาแห่งความไม่มั่นคงได้อย่างไร คำตอบก็คือ คุณไม่ต้องทำนายอนาคตของเศรษฐกิจเพื่อที่จะชนะเกมนี้ จงบอกกับตัวเองอย่างนั้น และมันสำคัญจริงๆ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องทำ คุณต้องจดจ่อกับสิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้ ไม่ใช่สิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ คุณไม่สามารถควบคุมเศรษฐกิจให้เป็นหนังใจได้ และจะควบคุมให้ตลาดนั้นทะยานขึ้น หรือว่าดิ่งลงก็ไม่ได้อีก แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ผู้ชนะในเกมการเงินรู้ว่า พวกเขาควบคุมอนาคตไม่ได้เช่นกัน พวกเขารู้ว่าการทำนายของพวกเขามักจะผิดพลาด เพราะว่าโลกนี้ซับซ้อนจนเกินไป แล้วก็เปลี่ยนแปลงไวกว่าที่คิด กว่าที่ใครเนี่ยจะมองเห็นอนาคตได้ เศรษฐีที่มีทักษะทางด้านความมั่งคั่ง เขาจะจดจ่อกับสิ่งที่พวกเขาสามารถควบคุมได้เท่านั้น ซึ่งพวกเขาจะทะยานต่อไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเศรษฐกิจของโลก หรือว่าตลาดการเงิน และแน่นอนว่าเขาควบคุมในสิ่งที่ควบคุมได้ นั่นแหละครับคือเคล็ดลับ และสิ่งสำคัญเหนืออื่นใด คุณจะต้องมีแผนเชิงกลยุทธ์ พร้อมกับเครื่องมือหลากหลาย ที่จะช่วยให้คุณชนะเกมเศรษฐกิจนี้ เราทุกคนรู้ดีว่าเราไม่สามารถเป็นคนที่ไม่สั่นคลอนด้วยการนั่งขอพรหรือว่าการโกหกตัวเอง หรือว่าแค่มองโลกเฉพาะในแง่ดี หรือโดยการแปะรูปรถหรูลงบนกระดานเป้าหมาย แต่ความเชื่อนั้นยังไม่พอหรอกครับ คุณจำเป็นต้องมีข้อมูลเชิงลึก เครื่องมือ ทักษะ ความชำนาญในด้านการเงิน และกลยุทธ์เฉพาะทาง และทั้งหมดนี้จะมอบอำนาจให้คุณบรรลุความสำเร็จที่แท้จริง และความมั่งคั่งที่ยั่งยืนได้ คุณจำเป็นจะต้องเรียนรู้กฎของเกมการเงิน ใครบ้างที่เป็นผู้เล่น แผนการของพวกเขาคืออะไร ที่ตรงไหนที่จะทำให้คุณบาดเจ็บได้ และคุณจะชนะได้อย่างไร ความรู้เหล่านี้สามารถทำให้คุณเนี่ยเป็นไทยได้ในด้านการเงิน ผู้คนมากมายทำทีเล่นทีจริงเมื่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตทางการเงิน และพวกเขาก็ต้องจ่ายค่าเสียหายก้อนมหึมาให้กับการกระทำนี้ นั่นไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่ใส่ใจ มันเป็นเพราะว่าพวกเขาจมปลักอยู่กับความเครียดและความบีบคั้นของชีวิตประจำวัน ประกอบกับที่พวกเขาไม่มีความเชี่ยวชาญในด้านการเงินเลย เลยถูกเหมือนกับคุกคาม สับสนและกังวลมากจนเกินไป ไม่มีใครชอบลงมือลงแรงในสิ่งที่คิดว่าทำยังไงก็ไม่ประสบความสำเร็จ และเกินความรู้ความสามารถ เมื่อผู้คนถูกผลักให้ต้องตัดสินใจทางการเงิน พวกเขามักจะลงมือด้วยความกลัว และไม่ว่าจะตัดสินใจอย่างไรในสภาวะของความกลัว ทุกอย่างมันก็จะผิดเสมอ หากคุณจะเล่นเกมการเงินเพื่อสร้างความมั่งคั่ง คุณจะต้องตัดสินใจทางการเงินอย่างชาญฉลาด โดยอาศัยความเข้าใจทางการเงินอย่างแท้จริง และการตัดสินใจคือสุดยอดแห่งพลังการตัดสินใจ การตัดสินใจคือการกำหนดโชคชะตาทางการเงิน แน่นอนว่าอิสรภาพทางการเงินที่คนส่วนใหญ่ได้เพียงแค่ฝันถึง แต่คุณสามารถทำมันได้ ถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้ด้านการเงินมากพอ เซียนในโลกการเงินเขาเตรียมตัวกันอย่างไร พวกเขาทำกำไรจากการเตรียมการล่วงหน้าสำหรับหน้าหนาว แทนที่จะต่อต้านมัน ผลลัพธ์ก็คือคุณจะสามารถหาประโยชน์จากสิ่งเดียวกัน กับที่มันทำร้ายคนที่ไม่ได้เตรียมตัว ถามตัวเองว่าเมื่อพายุน้ำแข็งมา คุณต้องการเป็นคนที่ติดอยู่ด้านนอกบ้าน ตัวแข็งในความหนาวเย็นสุดขั้วหรือเปล่า หรือว่าคุณต้องการเป็นคนที่ผิงไฟอบอุ่นแสนสบาย พร้อมกับปิ้งมัชเมลโล่ไปด้วย แน่นอนว่าหากคุณเตรียมการมาดีก่อนหน้านี้ คุณก็จะสามารถรับมือกับตลาดหุ้น หรือว่าโลกของการเงินไม่ว่ามันจะดิ่ง หรือว่าขึ้นก็ตาม จงหลีกเลี่ยงการถูกฉลามกิน อุปสรรคชิ้นใหญ่ที่สุดในการไปถึงความสำเร็จทางการเงินก็คือ มองให้ออกว่าใครที่คุณสามารถและไม่สามารถไว้ใจได้ มีผู้คนที่ยอดเยี่ยมมากมายทำงานอยู่ในอาณาจักรการเงิน ผู้คนที่จำวันเกิดของแม่พวกเขาได้เสมอ คนที่ใจดีกับเหล่าสุนัข และคนที่มีสุขอนามัยดีเยี่ยม แต่พวกเขาไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องดูแลผลประโยชน์ของคุณให้ดีที่สุดเสมอไป ผู้คนส่วนใหญ่ที่คุณกำลังคิดว่ากำลังจัดหาคำแนะนำทางการเงิน มาให้คุณเนี่ยอย่างตรงไปตรงมา จริงๆแล้วก็คือนายหน้าซื้อขายนี่แหละครับ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะชอบมาในแบบชื่ออื่นๆก็เถอะ พวกเขาได้ค่าคอมมิชชั่นก้อนโตด้วยการขายผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น พันธบัตร กองทุนรวม บัญชีเพื่อการเกษียณ ประกัน หรืออะไรก็ตาม ที่สามารถจ่ายค่าเดินทางท่องเที่ยวครั้งต่อไป แน่นอนว่า ดังที่คุณจะได้เรียนรู้เร็วๆนี้ มีที่ปรึกษาเพียงไม่กี่รายเท่านั้น ที่มีจรรยาบรรณในการเอาผลประโยชน์ของคุณ เป็นที่ตั้งก่อนประโยชน์ของพวกเขาเสมอ เพราะฉะนั้นจึงสำคัญมากที่คุณจะต้องเข้าใจกฎเกณฑ์ของเกมการเงิน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าใจ คุณจะหวังไปถึงชัยชนะได้อย่างไร สิ่งที่ฉุดรั้งพวกเราไว้ก็คือความรู้สึกสับสนในหัว มันช่วยไม่ได้ที่โลกแห่งการเงินดูเหมือนจะมีเรื่องที่ต้องคิดเยอะ แล้วก็ซับซ้อนมากๆ ในตลาดมีหุ้นให้เลือกมากกว่า สี่หมื่น ตัวจากทั่วทุกมุมโลก ซึ่งรวมถึงหุ้น สามพันเจ็ดร้อย ตัวในตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาด้วย เมื่อสิ้นปี สองพันสิบห้า ยังมีกองทุนรวมอีกมากกว่า เก้าพันห้าร้อย กองทุน นับแต่ในอเมริกาเท่านั้น ซึ่งหมายความว่ามีจำนวนกองทุนมากกว่าจำนวนหุ้นซะอีก หากรวมกับกองทุน อี ที เอฟ อีกเกือบ หนึ่งพันหกร้อย กองทุน ตอนนี้คุณจะได้ประจันหน้ากับตัวเลือกในการลงทุนต่างๆมากขึ้น ซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยเริ่มหัวหมุนซะแล้ว รู้สึกว่าเอายังไงดีกันนะ คุณจินตนาการออกไหมครับว่าคุณกำลังยืนอยู่ที่เคาน์เตอร์ขายไอติม และมีรสชาติให้เลือกมากถึง ห้าหมื่น รสชาติ นี่แหละครับ ความวุ่นวายในโลกของการเงิน เพราะฉะนั้นคุณจึงจำเป็นต้องมีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวด เพื่อสามารถจัดระเบียบความยุ่งเหยิงนี้ได้ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเรียนรู้การเงิน ถ้าหากคุณอยากจะมั่งคั่ง การลงทุนเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากๆ รวมไปถึงเสี่ยงมากด้วย ถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจพลาด คุณอาจจะเสียเงินไปทั้งหมดก็ได้ แต่เปลี่ยนใหม่ ถ้าคุณลงทุนตามกลยุทธ์ รวมไปถึงมีวิธีคิดกฎเกณฑ์ที่ถูกต้อง คุณก็ไม่จำเป็นต้องกังวลกับมันเลย โดยยึดหลักที่ว่าเงินของคุณจะทำงานให้กับคุณก็ต่อเมื่อคุณทำงานให้กับมันก่อน การลงทุนมีไว้สำหรับทุกคน ไม่ใช่แค่เฉพาะคนรวยเท่านั้น ถ้าคุณเข้าใจกฎเกณฑ์ทางการเงิน คุณไม่จำเป็นต้องสนใจเศรษฐกิจอีกต่อไป หากคุณเล่นเกมการเงินต้องหวังเพื่อชนะ กองทุนรวมในโลกส่วนมากมีการบริหารในเชิงรุก ซึ่งหมายความว่ามันถูกดำเนินการโดยกลุ่มคนที่พยายามเลือกการลงทุนที่ดีที่สุด ในช่วงเวลาที่ดีที่สุด เป้าหมายของพวกเขาก็คือเอาชนะตลาดให้ได้ ยกตัวอย่างเช่น พวกเขาพยายามที่จะเอาชนะกลุ่มของหุ้นที่เป็นผู้นำที่ไม่ได้ถูกบริหารโดยตรง อย่างดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ซึ่งเป็นเพียงหนึ่งในดัชนีที่มีอยู่มากมาย ซึ่งติดตามตลาดที่มีความเฉพาะตัวทั่วโลก แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือ บริษัทกองทุนที่บริหารเชิงรุกนั้น คิดค่าธรรมเนียมก้อนโต เพื่อเป็นผลตอบแทนในการบริการของพวกเขาเหล่านี้ ฟังดูก็ดูยุติธรรมใช่ไหมครับ ปัญหาก็คือกองทุนส่วนใหญ่ทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมในการคิดค่าธรรมเนียมสูงๆแต่ทำหน้าที่ได้ยอดแย่ในการเลือกการลงทุนที่ประสบความสำเร็จ หนึ่งในงานวิจัยแสดงให้เห็นว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของกองทุนรวมนั้นล้มเหลวที่จะเอาชนะตลาดในช่วงเวลากว่า สิบห้า ปี ผลลัพธ์แทบไม่มี คุณจ่ายมากเกินไปให้กับผลงานต่ำกว่ามาตรฐาน เสมือนกับคุณเพิ่งซื้อรถเฟอร์รารี่แล้วก็เปื้อนโคลน คราวนี้นะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของกองทุน Hedge Fund กองทุนรวม และกองทุนดัชนีครับ กองทุน Hedge Fund ก็คือกองทุนส่วนบุคคลที่สามารถลงทุนได้เฉพาะนักลงทุนที่มีความมั่งคั่งสูง ผู้บริหารมีความยืดหยุ่นในการเก็งทิศทางของตลาดทั้งสองทิศทาง ขึ้นหรือว่าลง พวกเขาคิดค่าบริหารก้อนมหึมา ส่วนใหญ่จะ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และส่วนแบ่งกำไรโดยปกติแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรเนี่ยจะถูกแบ่งให้กับผู้บริหาร กองทุนรวมก็คือกองทุนที่คนทั่วไปสามารถลงทุนได้ ในกรณีส่วนใหญ่เป็นการบริหารเชิงรุก โดยทีมบริหารจะสร้างพอร์ตโฟลิโอ ซึ่งประกอบไปด้วย หุ้น พันธบัตร หรือว่าสินทรัพย์อื่นๆ และทำการซื้อขายสินทรัพย์ในมืออย่างต่อเนื่อง เพื่อมุ่งหวังเอาชนะตลาด กองทุนดัชนีก็เป็นกองทุนที่บุคคลทั่วไปสามารถลงทุนได้เช่นกัน แต่ไม่มีการบริหารเชิงรุก แต่อย่างใดก็ตาม กองทุนจะลงทุนหุ้นทุกตัวในดัชนี เช่น กองทุนอาจจะลงทุนถือหุ้นทั้งห้าร้อยในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และที่แย่ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อเวลาผ่านไป ค่าธรรมเนียมนั้นจะรวมกันเป็นก้อนใหญ่ ถ้าคุณจ่ายค่าธรรมเนียมมากขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มันจะมีค่าเท่ากับรายได้เพื่อการเกษียณ สิบ ปีเลยทีเดียว หลังจากที่แสดงให้คุณเห็นว่าวิธีหลีกเลี่ยงกองทุนที่คิดค่าใช้จ่ายมากเกินไป แต่ทำผลงานได้ต่ำและไม่ประสบความสำเร็จ คุณจะสามารถประหยัดได้มากพอๆกับรายได้ ยี่สิบ ปีของคุณเลยทีเดียว UNSHAKEABLE จะช่วยให้คุณเข้าใจว่าคุณจะเรียนรู้ที่จะทำกำไรอย่างมากมาย จากโอกาสที่เกิดขึ้น จากความกลัวและความวุ่นวายได้อย่างไร ทั้งที่คนส่วนมากไม่รู้สิ่งนี้ เพราะฉะนั้นหากคุณเนี่ยมีความรู้ด้านการจัดสรรสินทรัพย์ ความรู้ด้านการเงินอย่างชาญฉลาด ทักษะด้านการเงิน และแน่นอนว่าอาจจะรู้อย่างแม่นยำ เช่น เรื่องของหุ้น พันธบัตร อสังหาริมทรัพย์ ทองคำ และเงินสด ข่าวดีก็คือคุณสามารถเรียนรู้ทั้งหมดนี้ได้ หากคุณตั้งใจมันจริงๆ หากคุณอยากจะเป็นนักลงทุนที่สุดยอด คุณอาจจะใช้กลยุทธ์การลงทุนคล้ายกับวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ได้ ซึ่งเขาเป็นสุดยอดนักลงทุน สิ่งที่พวกเขาแนะนำก็คือให้ลงทุนใน Index Funds Index Funds คืออะไร เมื่อคุณลงทุนคุณจะไม่ได้เลือกแค่หุ้นตัวเดียว คุณได้ลงทุนในหุ้นทุกตัวในตลาดหุ้น สมมติว่าคุณลงทุนใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index Fund ที่ในนั้นเนี่ยมีหุ้น Apple Google Amazon คุณก็ได้ลงทุนหุ้นเหล่านั้นโดยปริยาย แทนที่คุณเนี่ยจะลงทุนกับหุ้นเพียงตัวเดียว คุณลงทุนหุ้นทั้งตลาดตัวละเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นทำไมการลงทุนใน Index Fund ถึงปลอดภัย เพราะว่ามันคาดเดาได้ และแม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาระหว่างทางก็ตามในการลงทุน แต่มันก็จะเป็นเหตุการณ์ชั่วคราวเท่านั้น สรุปก็คือในระยะสั้น ความผันผวนทำให้เกิดความเสี่ยง แต่ในระยะยาวแล้วแทบจะไม่เสี่ยง เพราะว่ามันจะกลับไปได้และวิ่งขึ้นต่อ ทำจุดสูงสุดใหม่ได้เรื่อยๆ หากคุณเองอยากจะลงทุนและมั่งคั่งร่ำรวย อาจจะหาคำตอบด้วยการถามคำถามนี้กับตัวเอง อะไรกันแน่ที่คุณไล่ตามอยู่ตอนนี้ และคุณจะสามารถเข้าถึงความสุขขั้นสุดยอดที่คุณต้องการในชีวิตได้อย่างไร เงินจำนวนมากคือสิ่งที่คุณตามหาอยู่อย่างนั้นหรือเปล่า หรือว่ามันคือความรู้สึกที่คุณคิดว่านี่คือเงินจำนวนมากที่คุณเนี่ยสามารถหาได้ตลอดเวลา พวกเราหลายคนเชื่อหรือว่าจินตนาการไปเองว่าเงินจะนำความสุขมาให้กับเรา ทำให้เราเนี่ยรู้สึกเป็นอิสระหรือเปล่า เงินเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเราปลอดภัย มีชีวิตชีวาหรือเปล่า หรือว่าเงินเนี่ยทำให้เราปลื้มปริ่มปิติยินดี แต่ความจริงก็คือคุณสามารถไปถึงสภาวะที่สวยงามเหล่านี้ได้ตอนนี้เลย ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอยู่จุดไหนของความมั่งคั่งทางวัตถุก็ตาม แล้วคุณจะรออะไรเพื่อที่จะมีความสุข จงตัดสินใจก่อนว่าจะเล่นเกมการเงินนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เสี่ยงที่สุดคือสภาวะที่คุณรู้สึกว่ามันไม่มั่นคง มันก็คือความเสี่ยง นี่เป็นช่วงเวลาแห่งความไม่มั่นคงอย่างมากสำหรับผู้คนส่วนใหญ่ เศรษฐกิจระดับโลกยังคงอ่อนปวกเปียก แม้ว่าจะผ่านมาหลายปีแล้ว รายได้ของชนชั้นกลางหยุดนิ่งมานานเป็นสิบปี เทคโนโลยีเนี่ยกำลังเปลี่ยนโฉมหน้าในหลายอุตสาหกรรม ไปโดยที่เราเนี่ยอาจจะไม่รู้เลยว่างานอะไรจะยังคงมีตัวตนอยู่ในอนาคต และความไม่มั่นคงนี้ทำให้หลายๆคนเริ่มจะหวาดกลัว และนี่คือสาเหตุที่ทำให้พวกเขาไม่ยอมลงมือสร้างความมั่งคั่ง โดยการลงทุนในตลาดการเงิน และกลายเป็นเจ้าของในระยะยาวของระบบเศรษฐกิจนี้ ไม่ใช่เป็นแค่เพียงผู้บริโภค เพราะฉะนั้นคุณจะต้องถอนพิษความกลัวให้กับจิตใจของคุณ สิ่งสำคัญคุณจะต้องก้าวไปสู่ความจริง สู้กับตลาดและเศรษฐกิจ แน่นอนว่ายังคงต้องควบคุมสิ่งที่เราควบคุมได้ ทุกอย่างมีความผันผวนขึ้นและลงที่ตื่นเต้นเร้าใจ แต่คุณเนี่ยจะใช้มันเป็นข้อได้เปรียบ หลังจากที่คุณเนี่ยได้ตัดสินใจที่จะเลิกกลัวสักที พร้อมที่จะเข้าใจกลยุทธ์ต่างๆ มันจะทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องบังคับใจตัวเองอีกต่อไป แต่คุณจะรู้ว่าคุณมีความรู้ มีจิตใจ มีสภาวะที่มองเห็นทุกอย่างได้ชัด จากการตัดสินใจที่ถูกต้อง เพราะว่าหากคุณมีความกลัว สภาวะของการตัดสินใจย่อมผิดพลาดมากกว่า ความหวาดกลัวจะทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาด เพราะว่าคุณไม่สามารถเอาชนะเกมนี้ได้เลย จนกระทั่งคุณมีความมั่นคงทางอารมณ์ซะก่อน ที่จะเข้าไปและยืนหยัดได้ในระยะยาวในเกมการเงิน หลังจากที่คุณเข้าใจแล้วว่ามันไม่มีความกลัวไหนมาขวางคุณอยู่ คุณจะสามารถเดินได้อย่างสบายใจ และไปบนเส้นทางของอิสรภาพของการเงินได้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคุณพร้อมหรือเปล่าที่จะมั่งคั่งร่ำรวย กุญแจสำคัญการทำเงินในหุ้นก็คืออย่าไปกลัวมันมากนัก เมื่อครั้งที่มนุษย์ยังดำรงชีวิตด้วยการเป็นคนเก็บของป่าล่าสัตว์ เราไม่มีอำนาจใดๆ เราอยู่ได้ด้วยความเมตตาของธรรมชาติ เราอาจจะถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ โดยผู้ล่าแสนดุร้าย เพราะฉะนั้นแต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี เราพัฒนาทักษะที่ประเมินค่าไม่ได้ เราเรียนรู้ที่จะจำแนก แยกแยะ และใช้ประโยชน์จากรูปแบบต่างๆ สิ่งสำคัญที่สุดเราได้สังเกตรูปแบบของฤดูกาล และเราเรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากมัน ด้วยการหว่านเมล็ดพันธุ์ให้ถูกเวลา สมรรถภาพนี้เคลื่อนย้ายเราจากความขาดแคลนไปสู่ความมั่งมี ไปสู่ชีวิตที่กลายเป็นชุมชน จนในที่สุดก็กลายเป็นสังคมเมือง และมีความสามารถพิเศษในการจำแนกแยกแยะด้วย ตลอดเวลาที่ผ่านมาพวกเราได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญกับชีวิตมาก ว่าเราเนี่ยจะไม่ได้รับรางวัลใดๆ แม้ทำสิ่งที่ถูกต้องแต่ผิดเวลา ถ้าคุณปลูกพืชในฤดูหนาว คุณก็จะไม่ได้รับสิ่งใดนอกจากความเจ็บปวด ไม่ว่าคุณจะลงมือทุ่มเทแค่ไหนก็ตาม เพื่อที่จะมีชีวิตรอดและรุ่งเรือง เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่คุณจะลงทุนและทำมันจะต้องถูกที่และถูกเวลา ความสามารถของเราในการจำแนกแยกแยะรูปแบบยังเป็นทักษะอันดับหนึ่งที่สามารถมอบพลังให้เราประสบความสำเร็จด้านการเงินได้อีกด้วย เมื่อคุณจำแนกรูปแบบต่างๆที่เกิดขึ้นในตลาดการเงิน คุณจะสามารถปรับตัวให้เข้ากับมัน ใช้ประโยชน์จากมันได้ และทำกำไรจากมัน และแน่นอนว่านักลงทุนจำนวนมากไม่ยอมใช้ประโยชน์ให้เต็มที่จากพลังมหัศจรรย์แห่งการทบต้น อันเป็นพลังทวีคูณในการสร้างความเติบโตอย่างต่อเนื่อง วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าความมั่งคั่งของผมมาจากการผนวกกันของการมีชีวิตอยู่ในอเมริกา ยีน นำโชคบางยีน และผลตอบแทนทบต้น ถ้าคุณลงทุนใน index fund มานานหลายปีก่อนหน้านี้ เงินของคุณจะโตเฉลี่ยปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นจงมองเกมการเงินในการลงทุนระยะยาว มองเป็นค่าเฉลี่ยไว้ บางทีมันอาจจะโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางทีก็ไม่โต บางปีเนี่ยอาจจะติดลบ สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะยาว โทนี่ โรบินแนะนำให้คุณลงทุนในระดับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปี หรือว่ามากกว่านั้น แม้ในช่วงเศรษฐกิจถดถอยคุณอาจจะขาดทุน แต่มันก็จะเป็นเพียงแค่เหตุการณ์ระยะสั้นเท่านั้น ให้คุณใจเย็น เอาเงินเข้าไปลงทุนในตลาดเพิ่ม จากนั้นมันก็จะฟื้นกลับมาเท่ากับทุน และเติบโตปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้น มาลองนึกภาพผลกระทบมหาศาลของการทบต้นด้วยตัวอย่างเหล่านี้ เพื่อนสนิทสองคนโจและบ๊อบ ตัดสินใจลงทุน สามร้อย ดอลลาร์ต่อเดือน โจเริ่มต้นตอนอายุ สิบเก้า ปี และทำต่อเนื่องไปเป็นเวลา แปด ปี จากนั้นจึงหยุดเพิ่มเงินลงไปตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี รวมแล้วเขาเก็บออมเงินได้ทั้งหมด สองหมื่นแปดพันแปดร้อย ดอลลาร์ เงินทุนของโจทบต้นที่อัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี พอๆกันกับผลตอบแทนย้อนหลังของตลาดหุ้นสหรัฐ ตอนที่เขาเกษียณเมื่ออายุ หกสิบห้า ปี เขาจะมีเงินเท่าไหร่ คำตอบก็คือ หนึ่งล้านแปดแสน ดอลลาร์ เท่ากับเงินลงทุนจำนวนเล็กน้อยที่ สองหมื่นแปดพัน แต่กลับเติบโตขึ้นเกือบ สองล้านดอลลาร์ สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ ส่วนเพื่อนของเขาบ๊อบเริ่มออกตัวช้ากว่า เขาเริ่มต้นลงทุนด้วยเงินจำนวนเท่ากันก็คือ สามร้อย ดอลลาร์ต่อเดือน แต่ไม่ได้เริ่มจนกระทั่งอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เขาเป็นคนมีวินัยและลงทุนต่อเนื่อง สามร้อย ดอลลาร์ต่อเดือน จนกระทั่งเขาอายุ หกสิบห้า ปี คิดเป็นช่วงเวลาทั้งหมด สามสิบเก้า ปี เงินของเขาทบต้นที่อัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แน่นอนว่าตอนนี้เขาเกษียณอายุ หกสิบห้า ปี เขามีเงินในมืออยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสน ดอลลาร์ มาทบทวนกันสักนิด บ๊อบลงทุนทั้งหมดเป็นเงิน หนึ่งแสนสี่ ดอลลาร์ คิดเป็นเงินเกือบห้าเท่าของเงิน สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ ที่โจได้ลงทุนไป แต่โจเนี่ยกลับได้รับผลตอบแทนมากกว่า สองแสนเจ็ด ดอลลาร์ ใช่แล้วครับ สรุปแล้วว่าโจรวยกว่าบ๊อบ แม้ว่าจริงๆแล้วเขาจะไม่ได้ลงทุนเพิ่มแม้แต่นิดเดียว หลังจากที่เขาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วก็ตาม เป็นยังไงครับ พอฟังเรื่องเงินเนี่ยก็เพลินเลยใช่ไหมครับ คราวนี้เรามาดูกันเรื่องของการเลี่ยงการขาดทุนครับ หากคุณเนี่ยมีการกระจายความเสี่ยง เช่น การลงทุนใน Index Fund การลงทุนในสินทรัพย์ เช่น พันธบัตร หุ้น อสังหา การกระจายการลงทุนไปหลายประเทศ การลงทุนตลอดเวลา และสิ่งสำคัญอย่างที่โทนี่ โรบินบอกนะครับ ให้คุณเนี่ยรักษาสภาวะไม่สั่นคลอน UNSHAKEABLE แปลว่าไม่สั่นคลอน เพราะฉะนั้นหากคุณเนี่ยอยากมีความมั่งคั่งทางการเงิน อาจจะฝึกเรื่องของการขอบคุณ การให้ หรือว่าการเรียนรู้ด้านการเงินต่างๆ เพื่อให้คุณเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้น คนที่สั่นคลอนเนี่ยส่วนมากอาจจะมาจากสภาวะ หรือว่าประสบการณ์ หรือว่าสิ่งที่พวกเขาเนี่ยอาจจะมีหรือว่าไม่มีความรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะลงทุนอะไรต่างๆ ศึกษาทุกอย่างให้เรียบร้อยให้เข้าใจมากขึ้น แล้วก็ลองเอาตัวเองไปจุ่มกับประสบการณ์ครับ หากผิดพลาดก็แค่เรียนรู้ต่างๆ หากมันดีก็ทำซ้ำแค่นั้นเอง ที่สำคัญเนี่ยควรมีกลุ่มการเงินที่ช่วยให้คุณเนี่ยไปสู่การเงินที่ดีมากขึ้นด้วยนะครับ และนี่ก็คือรีวิวคร่าวๆนะครับของหนังสือ UNSHAKEABLE การเงินอย่างโทนี่ โรบิน หนังสือที่เปลี่ยน mindset การเงิน และการลงทุนจากคนระดับโลก เอาเป็นว่าเวลาที่คุณมีหนังสือเนี่ยเข้าไปอ่านอย่างละเอียดก็น่าจะใช้ได้ผลเลยทีเดียวนะครับ และตอนนี้มีเล่มที่แปลเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ เล่มที่โอป้าอ่านอยู่นี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็แปลไทยมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหากคุณสนใจนะครับ คุณก็สามารถไปที่เพจ investing dot in dot th ได้เลย ซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะ pre-order แล้วก็สั่งกันได้แล้วนะครับ สำหรับเล่มที่แปลไทยครับ ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยอ่านได้ง่ายมากขึ้นเลยทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวโอป้าจะแปะลิงก์ไว้ใต้รายละเอียดนะครับ รวมไปถึงตอนนี้เขามีลดพิเศษ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เฉพาะช่วงเปิดจอง และเขาเนี่ยก็ยังส่งฟรีด้วยนะครับ สิ่งสำคัญคือคุณอย่าลืมไปติดตามอยู่ใต้รายละเอียดแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณสนใจก็ไปได้เลยครับ แล้ววันนี้ Motivation Podcast ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ